สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซี by Kanda ค่ะ วันนี้ pick a card กันในหัวข้อที่ว่าความสุขของคุณคืออะไร นะคะ ทุกคนจะต้องมีสิ่งที่ มี ทั้งชอบและไม่ชอบแน่นอนนะคะ แล้วความสุขของคุณล่ะคืออะไรนะคะ มี4กองเช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามาพบกับนะคะ แก๊งชินจัง <laughs> ไม่ใช่แก๊งสิเพราะว่ามีชินจังไป3ตัวละนะคะ ตัวที่1นะคะ ใครจะเลือกกองที่1นะคะ ก็คือชินจังนะคะ กองที่2นะคะ ก็คือเจ้าชินจังอีกนะคะ แต่ดูทำท่าแบบนี้นะคะ แหม ก็ยืนกองที่3นะคะ เป็นเจ้าชินจังเหมือนเดิมแต่ใส่ชุดหน้ากากแอคชั่นนะคะ และกองสุดท้ายนะคะ ชื่อเราไม่ได้ดูชินจังมาแล้ว ชื่อเนเน่จังหรือเปล่านะคะ เด็กหญิงผมแกะนะคะ หายใจลึกๆนะคะ เลือก1กองค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเก็บที่เหลือนะคะ กองที่1กองนะคะ ในหัวข้อที่ว่าความสุขของคุณ คุณกองที่1เนี่ยนะคะ คืออะไรนะคะ เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ได้แล้วกองที่1ความสุขของพวกคุณนะคะ คืออะไรนะคะ โอเคค่ะกองที่1นะคะ ความสุขของคนที่เลือกกองที่1เนี่ยคืออะไรนะคะ ความสำเร็จในชีวิตไงล่ะนะคะ เป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ต้องการแบบนี้ก็ได้ แต่คุณกองที่1ต้องการแบบนี้อะไรทุกอย่างนะคะ อะไรคือความสำเร็จในชีวิตนั่นคือจะทำให้คุณมีความสุขมาก1ความสำเร็จก็คือการศึกษานะคะ2อาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือตำแหน่งนะคะ คืออะไรก็ตามที่คุณอยู่ตรงจุดนี้แล้วคุณสามารถไต่ไปถึงที่เขาเรียกว่าที่สุดแล้วก็คือเปรียบเสมือนปริญญาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ การใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามหรือในหน้าที่การงานอะไรสักอย่างที่คุณสามารถจะได้ใบประกาศมาหรืออะไรมานั่นคือความสุขและความมุ่งมั่นของคุณนั่นเองค่ะกองที่2คืออะไรคุณคิดว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนมีความสามารถเพราะฉะนั้นการได้โชว์ศักยภาพและความสามารถของเราเนี่ยมันคือความสุขนะคะทุกครั้งที่คุณได้เสนอผลงานได้เสนอโปรเจกต์ได้ทำงานหรือได้กระทำได้ลงมือทำอะไรก็ตามที่เป็นความสามารถส่วนบุคคลส่วนตัวของคุณนะคะคุณจะรู้สึกเป็นความสุขแล้ว มันเป็นเกียรติมันมีความสุขมันเป็นความพอใจเป็นอย่างยิ่งที่คุณได้ทำมันออกมานะคะความสุขของคุณอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือการได้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะคะมันเป็นความสุขอะทำไมคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยถึงมีความสุขล่ะมันมีความสุขจริงๆเนาะเราเข้าใจเลยเพราะว่าไม่ว่าเรารู้อยู่แก่ใจเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่การเก็บเงินไม่ใช่เลยแต่พอเราได้ใช้ไปแล้วเราได้ของมาอะไรเงี้ยเฮ้ยความสุขจริงๆไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราชอบนะคะเพราะฉะนั้นณวันนี้เรายังมีโอกาสอยู่นะคะเราก็ใช้ไปเถอะนะคะเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้มันหรืออะไรมันมีเหตุการณ์อะไรแต่ณวันนี้ถ้าเราทำเราไม่เดือดร้อนตัวเราเองเราใช้เงินแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองเราใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วไม่เดือดร้อนพ่อแม่ไม่เดือดร้อนคนรอบข้างไม่เดือดร้อนลูกครอบครัวเราใช้นะคะเราแค่แบ่งเก็บไว้แต่ว่าณวันนี้พอเราใช้มีเท่าไหร่เราใช้หมดเลย คือนั่นคือกองที่หนึ่งนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราแนะนำนิดนึงคือถ้าว่ามันไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยเราก็ใช้ไปนะคะแต่ก็ต้องสมเหตุสมผลหน่อยนะเพราะลักษณะไพ่แบบนี้เนี่ยใช้หมดเลยนะคะมีเท่าไหร่ฟุ่มเฟือยหมดเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยว คุณเนี่ยก็ คือมันเหมือนอาจจะแบบว่าเพิ่งมีเงินมาเพิ่งได้เงินเดือนในช่วงแรกๆมันเลยอยากใช้ไงมันคือความสุขนะตอนนี้แต่สักอีกสักประเดี๋ยวนะคุณจะคิดแล้วว่าเอ้ยมันชีวิตเราเนี่ยต้องมีการ เริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นใหม่นะคะการหรือทำอาชีพหรือประกอบอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วทำไมคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะคะในอนาคตอันใกล้นะคะ เป็นเกี่ยวกับสายงานที่เรียนมาหรือความรู้ที่เรียนมานั่นแหละคุณกำลังจะได้เริ่มต้นในชีวิตอะไรดีๆสักอย่างของคุณแล้วมันก็จะทำให้การเริ่มต้นครั้งนี้มันดีแล้วมันก็จะส่งผลในระยะยาวของคุณด้วยนะคะแล้วก็มุ่งมั่นไปใช้ความรู้ที่มีนะคะเริ่มต้นไปนะคะแล้วเรื่องสุดท้ายความสุขคุณคืออะไรนะคะคือบางทีถ้าเกิดว่าคนทุกคนเนี่ยมันมีเรื่องที่อึดอัดหรือเรื่องไม่สบายใจการที่คุณได้คุยหรือการที่คุณได้ระบายบอกเล่าเมาส์กับเพื่อนกับคนรอบข้างกับคนรู้ใจเนี่ยการที่คุณได้ปลดปล่อยได้อะไรบ้างนะคะตรงนั้นแหละมันคือก็เปรียบเสมือนมันคือความสุขของคุณเหมือนกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่มีความสุขจริงๆนะเพราะว่าการที่บางทีเนี่ยเราเก็บทุกอย่างพูดทุกอย่างมันอึดอัดมันไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นลักษณะนี้คุณเป็นแบบนี้เราคิดว่าคุณเนี่ยกองที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการสรุปความสุขของคุณคืออะไรนะคะก็คือการประสบความสำเร็จและโชว์ความสามารถในชีวิตและกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะบทสรุปค่ะ ต่อไปค่ะกองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือก เต้าเต้าเต้าตินตัง อย่างนี้นะคะอ่ะ แม่ ความสุขของคุณคืออะไรนะคะเลือกไพ่ไปพร้อมกันค่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ความสุขของคุณคืออะไรคะ ทำยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะผ่านการขอตื้อ ตามเอามาสิทธิ์ของฉันทำยังไงก็ได้นะคะ ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถนัดมันจะไม่ใช่ตัวคุณทำไงก็ได้พยายามมีสมาธิมีสติกับมันแล้วทำยังไงก็ได้ที่มีเงิน คำตอบของกองที่2คือความสุขของคุณคือเงินเงินเงินแล้วก็เงินคุณจะทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามแต่ทุกครั้งคุณไม่ได้ คนที่สเปะสปะมั่วซั่วนะคะคุณเป็นคนที่วางแผนก่อนมีสติก่อนแล้วไปคว้าเงินมาคุณมีสมาธิทุกครั้งคุณคิดก่อนทุกครั้งแต่ว่ามันยังไงก็ได้อะจะด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ผ่านการคิดของคุณแล้วอะ คุณจะต้องได้เงินมานะคะไม่ว่าจะมาในแง่ไหนขอ อ้อนวอนตื้อเอามาสิหรือใช้ หรือขอมาจากใครขอมาจากผู้ชาย ที่หัวงูขอมาจากใครก็ได้ มันจริงๆอ่ะคุณไม่ถนัดหรอกที่ทำแบบนี้แต่คุณมันทำยังไงได้มันเป็นความสุขของเรา เงินใช่ใครพูดว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ใช่ แต่เงินทำให้เรามีความสุขได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิด นะคะขอแค่คุณไม่ผิดกฎหมาย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนยังไง ถ้ามันเป็นสิทธิ์ของคุณคุณก็ทำไปนะคะแต่บางทีคุณก็ในลักษณะนี้บางทีคุณทำไปคุณก็ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าฉันถูกต้องหรือเปล่าฉัน ถนัดแบบนี้ไหมจริงๆมันไม่ใช่หรอกแต่ก็อยากจะเน้นว่าให้คุณใช้สมาธิอย่างที่คุณเคยทำเนี่ยคุณทำอยู่แล้วทุกครั้งสมาธิและสติในการที่จะหาเงินแต่ว่าขอให้คุณเพิ่มหลักตรงนี้ไปมากอีกนิดนึงในการที่ จะไปไขว่คว้าหรือไปหาเงินมานะคะนั่นเองค่ะบทสรุปของกองที่2ก็คือความสุขคุณคืออะไรก็คือเงินนั่นแหละนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะก็ทุกคนแหละมีเงินก็มีความสุขหมดแหละเนาะนะคะแต่ขอเพียงแต่ว่าให้อยู่บนความยังคงอยู่ในความถูกต้องเท่านั้นแหละคุณเดินหน้าเลย นะคะ ขอมีเงินเยอะๆนะ <laughs> แต่ลักษณะนี้น่าจะมีเงินเยอะนะ <laughs> โอเคค่ะต่อไปกองที่3ใครเลือกกองที่3ก็คืออะไรเจ้าชินจังนั่นแหละแต่ว่าเจ้าชินจังในชุดหน้ากากแอคชั่นนั่นเองนะคะ เลือกไพ่ไปพร้อมกันนะคะ ได้แล้ว ความสุขคืออะไร นะคะ โอเคณวันนี้นะคะมันเหมือน คุณคิดว่านะคะการที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีทั้งเรื่องที่เราเก็บไว้บางเรื่องเราบอกใครไม่ได้นะคะตรงนั้นมันอาจจะเป็นความที่อยู่ในใจความทุกข์หรืออะไรอยู่แต่ไม่เป็นไรทุกคนมีนะคะคุณ ทุกคนมีเรื่องที่ไม่อยากบอกใครเรื่องที่ปกปิดโอเคไม่อยากบอกมันเป็นสิทธิ์ของคุณมันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะมีเรื่องที่เก็บไว้ภายข้างในนะคะมันทำไมนะคะเรื่องตรงนี้มันบอบช้ำนะคะถึงแม้ว่า คนทุกคนไม่ได้โตมาไม่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนไม่ได้ชีวิตลอยเกิดมาเนี่ยเดินเหยียบก้าวเท้ามา ที่ดอกกุหลาบเลยเพราะฉะนั้นทุกคนมีเรื่องมีอดีตที่ทั้งดีทั้งไม่ดีเพียงแต่ว่าเราจะใช้อดีตตรงนั้นที่มันเจ็บและชอกช้ำในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นแบบเดิมอีกเพราะฉะนั้นเราเป็นแล้วเรามีความทุกข์แล้วเราเจ็บณวันนี้เราเจ็บแล้วอดีตเราเคยเจ็บแล้วปัจจุบันเราเคยเจ็บแล้วอนาคตเราจะไม่เจ็บแบบเดิมอีกนั่นคือ มันทำไมอ่ะเพราะว่าประสบการณ์มันจะต้องทำให้เราเข้มแข็งขึ้นสิไม่ใช่ว่าพอมีประสบการณ์แล้วเรากลับไปเป็นแบบเดิมไม่ใช่เราเชื่อว่าคุณเนี่ย นะคะมีประสบการณ์แล้วในการที่ เจ็บชอกช้ำและกำใจมาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ทำซ้ำแบบเดิมอีกในเมื่อเราเจอคนแบบนี้คนไม่ดีแบบนี้เราก็เลี่ยงไปนะคะณวันนี้ถามว่าความสุขของคุณคืออะไรคุณคิดว่าคุณยังไม่มีความสุขหรอกคุณกำลังมองอยู่ว่าใช่เหรอฉันเหรอฉันเหรอจะได้มีความสุขแบบเขาจริงๆคุณได้แต่มองแอบมองแล้วก็มองว่าฉันจะมีวันนั้นใช่ไหมทั้งที่วันนี้ฉันเป็นแบบนี้เจ็บแบบนี้แล้วก็ผิดหวังแบบนี้คำตอบคุณคือมีแน่นอนไม่เราไม่หลอก เราไม่ได้มี ผลได้ผลเสียอะไรในการที่มานั่งพูดแล้วบอกคุณว่าจริงๆเราดูไปเลยก็ได้นะแต่เราอยากให้กำลังใจคุณแล้วให้คุณได้รู้ไว้ว่าอนาคตคุณมีความสุขแน่ๆคุณจะมีความสุขจากไหนจากคุณเหมือนณวันนี้มันเป็นแบบนี้มันพอแล้วแหละในการที่คุณชอกช้ำอ่ะวันหนึ่งกำลังใจใกล้ๆมาแล้วเนี่ยที่จะมาถึงเนี่ยคุณจะได้รับพรพรอะไรพรนั้นทำให้คุณสำเร็จในชีวิตนั่นเองหลังจากที่คุณพยายามอดทนนะคะเจ็บก็ไม่ ที่ผ่านมามันเจ็บมันชอกช้ำยังไงคุณก็ไม่เป็นไรคุณอดทนนะคะได้แต่แอบมองเฝ้ารอว่าวันของฉันจะมาถึงเมื่อไหร่ใช่วันนั้นและวันนี้มาถึงคุณแล้วคุณกำลังจะได้มีความสุขคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะกับสิ่งที่คุณรออยู่อะไรที่คุณหมั่นภาคเพียรทำมาคุณกำลังจะประสบความสำเร็จมันในทุกอย่างมันอาจจะเป็นอะไรในหน้าที่การงานใบปริญญาหรือทำอะไรก็ตามแล้วได้ใบกระดาษประกาศนียบัตรว่าคุณสำเร็จแล้วนะคะหรือถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แปลว่าคุณกำลังจะได้รับพรนะคะหรือมันอาจจะไม่ได้เป็นใบหรือใบประกาศอะไรเนี่ยแต่ไม่ สุดท้ายแล้วในชีวิตของคุณจะได้รับพรอันดีงามจากนางฟ้ามันเป็นการที่คุณเป็นบุญเก่านะคะที่คุณสมควรจะได้รับมันนะคะแล้วได้รับอะไรอาจจะไม่ใช่การศึกษาหรือ การทางด้านการเรียนหรือทางด้านการงานแต่มันจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณมุ่งมั่นพยายามทำมาแล้วถึงปลายทางปุ๊บมันสำเร็จอะอย่างเช่นคุณอาจสมมตินะคุณอาจจะเปิดธุรกิจอะไรตัวหนึ่งอยู่ก็ได้แต่พอคุณมุ่งมั่นทำมันมุ่งมั่นทำมันฉันเหรอฉันมีสิทธิ์เหรอฉันมีสิทธิ์ที่เป็นแบบนั้นเหรอใช่คุณมีสิทธิ์คำตอบนะคะพอผลสุดท้ายแล้วพอสิ่งที่คุณมุ่งมั่นมาทำมันเป็นเวลานานแล้วเนี่ยมันจะ ออกดอกออกผลแล้วมันจะสำเร็จอยู่ในใจแล้วมันคือความพึงพอใจของคุณวันหนึ่งคุณจะต้องมีความสุขแน่นอนนะคะณวันนี้อาจจะมองไม่เห็นทางอาจจะยังไม่ใช่อาจจะยังก้มหน้าก้มตาไม่กล้า เหมือนก้มหน้าก้มตากระทำณวันนี้ให้ดีที่สุดใช่คุณคิดถูกละณวันนี้คุณทำให้ดีที่สุดพอถึงเวลามันจะเป็นของคุณเองชีวิตคนเราเหมือนชิงช้าสวรรค์นะคะมันมีขึ้นต้องมีลงวันนี้คุณอยู่ขาลงนะคะเพราะอะไรเพราะคุณไปรับคนหลายๆคนนะคะพอคนขึ้นชิงช้าสวรรค์เต็มแล้วคุณจะค่อยๆลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปพอถึงจุดสูงสุดนั่นแหละ นะคะเพียงแต่ว่าณวันนี้คุณอาจจะรอใครอยู่รอบตัวคุณก็ได้ให้มีความสุขพร้อมกันถึงวันนั้นมันกำลังจะเข้ามาถึงละ มันเป็นช่วงเวลาของคุณละที่จะมีความสุขอีกนิดเดียวคุณอดทนมาได้ต้องขนาดนี้แล้วทนต่อไปรับรองว่าคุณจะมีความสุขจริงๆในสิ่งที่คุณ มุ่งมั่นฝ่าฟันลำบากและรอคอยนะคะโอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเพราะทุกๆคนเนี่ยมันมีทั้ง สุขเศร้า คะเขาปนกันไปเขาถึงว่านี่สิชีวิตนะคะไม่มีชีวิตของใครที่ดีที่สุดต้องมีสะดุดต้องมีหลงทางเอ้ยมันเป็นเพลงนี่เอ๊ะเราเอามาร้องได้ไงโอ้โหถ้าไม่ อายุไม่90จริงไม่รู้นะว่าเมื่อกี้ เราพูดอะไรเราร้องเพลงอะไรนะคะแต่จริงๆนะคะไม่มีชีวิตของใครที่มัน ไม่มีสะดุดอ่ะ มันต้องมีสะดุดหกล้มมันต้องมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เป็นแบบนั้นแหละอดทนอีกนิดนึงมันต้องใช้อะไรใช้ความอดทนบางคนบอกว่าทนแล้วทนอีกทำอะไรได้ล่ะทนต่อไปนะคะมัน ยิ่งทนมันยิ่งแกร่งอะเนาะแต่เราเชื่อว่ามันจะต้องทุกอย่างมันมีการออกดอกออกผลน่ะนะคะมันจะต้องเป็นผลผลิต ออกมาอย่างสวยงามแน่นอนนะคะกองที่4ค่ะ เอ๊ะไม่มีจมูกนี่นาจมูกน้องเนเน่จังไปไหนโอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะ เราตั้งใจทำกับทุกคอนเทนต์กับทุกครั้งนะเราตั้งใจทุกครั้งจริงๆถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะพูดผิดพูดมั่วอะไรไปบ้างแต่เราพูดเยอะไปบ้างนะแต่ว่าเราอยากจะบอกทุกคนรู้ว่าเราตั้งใจทำให้ทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะโอเคค่ะเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะของ DC มาแล้วกองที่4ใครที่เลือกน้องเนเน่จังนะคะน้องแกะ นะคะความสุขของคุณคืออะไรนะคะ ความสุขของคุณคืออะไรนะคะความสุขของคุณคือนะคะ มันคือความสำเร็จนะคะมันคือ คุณมีความสุขอะที่ถ้าวันหนึ่งคุณจะสมหวังนะคะคุณจะสมหวังอะไรถ้าคุณคิดว่า ถ้าคุณทำแล้วนะคะมันสมหวังนะคะแต่เราเชื่อว่าณวันนี้คุณกำลังจะสมหวังอยู่นะคะคืออะไรคือการที่คุณได้มีบ้านนะคะ มีบ้านมีรถมีพื้นที่ของตัวเองมีอะไรก็ตามที่คุณหาทำมาด้วยตัวเองนะคะแล้วคุณก็สร้างมันด้วยมาตัวเองนะคะนั่นแหละคือความสุขของคุณนะคะหรืออีกเรื่องนึงนะคะ คุณทำอะไรที่มันมีชื่อเสียงนะคะแล้วอยู่คุณประสบความสำเร็จนั่นแหละคือความสุขของคุณนะคะนั่นคือความหวังของคุณนะคะ สิ่ง กองนี้จะมีสิ่งเตือนนิดนึงกองสุดท้ายเนาะ ก็คือว่า ในการที่เราจะต้องมีความสุขเนี่ยคุณต้องเลิกอะไร เลิกหวนแต่อดีตจริงๆอดีตมันไม่มีใครลืมได้หรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่าเรามีวิธีจัดการกับอดีตยังไงอดีตที่มันไม่ดีอ่ะมันขมขื่นก็พยายาม กดมันลงไปมันลืมไม่ได้ก็เก็บมันเข้าไปในสุดขั้วหัวใจแล้วก็เอากุญแจเข้าไปล็อกไว้นะคะแล้วก็อย่าพยายามรื้อฟื้นนะคะทุกครั้งที่จะนึกถึงอดีตที่ไม่ดีนะคะจะรื้อฟื้นนะคะให้แนะนำให้พยายามหาอะไรทำอย่างเช่นสมมติกำลังนอนนั่งอยู่กำลังมีความสุขอยู่นึกถึงอดีตโอ้ยมันลืมไม่ได้ก็ให้มูฟให้เร็วที่สุดเอ้ยไปเปิดซีรีส์เฮ้ยไปฟังเพลงเอ้ยไปรดน้ำต้นไม้เอ้ยไปดูซิ คือไปทำอย่างอื่นน่ะเพื่อที่จะไม่ต้องไปจมกับเรื่องเก่าที่มันเคยเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยมีความสุขขนาดนี้แล้วในชีวิตเนี่ยในการที่คุณมีข้อ1ชื่อเสียงข้อ2บ้านใหม่รถใหม่หรืออะไรที่คุณหามาได้เนี่ยคุณสมควรจะ ได้ชื่นชมกับมันสินะคะแต่ก็เราก็เข้าใจแหละว่ามันไม่มีใครที่จะ ลืมความทุกข์ในอดีตได้ง่ายๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อบางทีบางครั้งเราเลี้ยวไปนึกถึงมันนะคะแล้วก็เลี้ยวออกมาไม่เป็นไรนะคะแล้วความสุขของคุณคืออะไรอีกนะคะก็คือการที่คุณทำอะไรที่แบบว่า มันก็คือเงินทองของคุณนั่นแหละที่มันเป็นความสุขนะคะคุณกำลังทำอะไรที่มันลงทุนไม่มากนะคะแต่มันได้กำไรเยอะนะคะโอ้มันยิ่งทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องต่อมาความสุขคืออะไรมันคือการได้หวนรำลึกถึงเพื่อนเก่านะคะรักเก่านะคะหรือญาติเก่านะคะหรือการคืนดีกันกับพี่น้องหรืออะไรก็ตามการที่คุณโกรธกับใครไม่รู้มาเป็นเวลานานนะคะถึงณวันนี้คุณได้คืนดีกันละได้เจอกันละได้เคลียร์กันและได้ให้อภัยกันนะคะแล้วได้สัญญากันแล้วมันมีความรู้สึกดีเกิดขึ้นนะนั่นแหละมันคือความสุขของคุณอีกครั้งหนึ่งในการที่คุณหายโกรธกันกลับมาเจอกันนะคะผลสุดท้ายบทสรุปของกองที่4เนี่ยค่ะก็คืออะไรความสุขของกองนี้คืออะไรคือคุณรักตัวเองนั่นเองนะคะการได้รักตัวเองดูแลตัวเองชำระล้างจิตใจตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก้าวไปกับความสุขของคุณน่ะกับชื่อเสียงของคุณกับเงินของคุณน่ะนั่นแหละคือความสุขของคุณในการที่คุณได้ลืมมันไปซะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มัน เคยผ่านมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่เราก็ เหยียบลงไปที่พื้นเนาะเมื่อกี้บอกให้ล็อกเข้าในกล่องเก็บไว้ในหัวใจเนี่ยเอา <laughs> คือถ้าเหยียบเอาทิ้งนะแล้วเหยียบไปที่พื้นได้ก็ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ล็อกเป็นในความรู้สึกในความทรงจำที่มัน แล้วดันดันมันไปข้างหลังในความทรงจำอะเนาะแต่ถ้าทำได้ก็หยิบมันออกมาแล้วก็ทิ้งไปที่พื้นแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบนะนั่นคือบทสรุปสุดท้ายของคุณก็คือว่าการที่คุณได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งอะนั่นแหละมันคือความสุขของคุณค่ะโอเคค่ะเราขอให้ทุกคนโชคดีนะเราขอให้ทุกคนมีความสุขนะถึงแม้ว่าวันหนึ่งอะจะมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะแต่เราอยากให้ทุกคนสู้นะและก้าวไปด้วยกันก้าวไปกับมันคือคุณคิดว่าเอ้ยก้าวไปด้วยกันผ่านมันไปด้วยกันผ่านไปกับใครอะฉันอยู่ของฉันคนเดียวตอนนี้ฉันลำบากไม่คุณลองมองไปสิทุกคนกำลังดิ้นรนกำลังต่อสู้ชีวิตบางคนอะเขา อยู่บนพื้นที่ที่สวยหรูแต่เขาไม่ได้มาบอกคุณหรอกว่า เขากำลังแบบมีปัญหาหรือกำลังทุกข์อยู่เพราะฉะนั้นให้เคลื่อนไปพร้อมๆกันตามที่โลกมันหมุนนั่นแหละนะคะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องอะไรดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนค่ะโอเคค่ะจบแล้วค่ะวันนี้ลาไปก่อนเนอะสวัสดีค่ะ